สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้รวมถึงในเรื่องของวัน Valentine ด้วยนะครับก็สวัสดีวัน Valentine ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับมีความสุขความสมหวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็โยนทิ้งมันไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีสำหรับฟ้าใหม่นี้นะครับสำหรับวัน Valentine ขอให้มีความสุขสมหวังทุกๆท่านนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วเนาะฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับในช่วงของเดือนนี้สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างแล้วนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับความรักความสัมพันธ์ครึ่งแรกสำหรับชาวกรกฎนะครับ มีไพ่เจ็ดถ้วยเกิดขึ้นนะครับอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎอาจจะมีคนเข้าหาเยอะนะจากไพ่เจ็ดถ้วยคุณอาจจะค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการถูกตาต้องใจนะครับกับบุคคลรอบข้างค่อนข้างเยอะบางทีนะครับคุณอาจจะได้รับของขวัญนะครับหรืออาจจะได้รับช็อกโกแลตนะครับของขวัญดอกไม้อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะจากบุคคลทั่วไปและอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่คุณนั้นได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้เหมือนกันอิทธิพลของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีมโนภาพมีความคิดมีจินตนาการมีความเซนซิทีฟอ่อนไหวกับในเรื่องของวัน Valentine มากเลยรู้สึกว่าคุณจะอินเป็นพิเศษกับวัน Valentine อิทธิพลใต้ไพ่นะครับในจิตใต้สำนึกได้ Devil Devil เนี่ยปรากฏขึ้นมาราศีกรกฎเป็นราศีที่สี่ที่ผมทำคลิป ปรากฏว่ามีไพ่ Devil เกิดขึ้นมาทุกราศีเลยนะครับดังนั้นเนี่ย Devil มันเป็นอะไรที่มันเป็นเสน่ห์คลั่งไคล้ของตัวคุณค่อนข้างเยอะนะดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะมี ในทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่อินจัดในเรื่องของวัน Valentine เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Devil คือไพ่ที่มันเป็นแบบ เหมือนมีความคิดมีความลึกซึ้งมีความรู้สึกแบบอินจัดกับวัน Valentine ยิ่งมีเจ็ดถ้วยเข้ามาขยายนะครับมันหมายถึงการแบบมี passion มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบวาดฝันไว้เยอะกับความรู้สึกกับสิ่งที่ต้องการสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่มีความ sensitive สูงนะครับอินจัดในวัน Valentine นั่นเองสองใบนี้มันแปลว่าคุณอาจจะอินจัดในเรื่องของวัน Valentine ก็มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญ นะครับ หรือมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยนะครับ เมื่อรวมกับ Six of Pentacles เนี่ยแปลว่าคุณจะได้รับของขวัญ ได้รับดอกไม้อย่างที่บอกช่อดอกไม้ของขวัญ หรือช็อกโกแลต หรือตุ๊กตาอะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบการแสดงความรักความสัมพันธ์กันในเรื่องของวัน Valentine เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ แต่ไม่ได้ทุกคนนะ หมายความว่ามีโอกาสที่จะได้รับนะครับ สูงที่สุดนะ ประมาณนี้ เพราะว่า ไพ่หกเหรียญแปลว่าการให้นะครับ เป็นการให้ก็แปลว่าคุณจะได้รับ แต่บางทีแล้วเนี่ยเราต้องปรับมุมมองตรงที่ว่าการที่เราจะได้รับเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ให้ก่อนนะครับ ก็ได้เช่นกันเพื่อที่เราจะได้รับในสิ่งที่ดี มีคนบอกไว้ว่าการที่เราจะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากได้อะไรเนี่ย เราควรต้องเป็นผู้ให้ก่อน แล้วเราจึงจะเป็นผู้รับที่ดี ดังนั้นแล้วชาวกรกฎลัคนากรกฎ ถ้าคุณนะครับให้บุคคลอื่นเยอะๆเนี่ยเราจะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมา โดยเฉพาะในวัน Valentine นะครับ ก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามากับของตัวคุณจะได้รับของขวัญมากมายนะ มีให้ก็ต้องมีรับ มีรับก็ต้องมีให้ มีไพ่ดิ Temperance เกิดขึ้น Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลง หมายถึงการเทน้ำกับไฟเข้ากัน เห็นไหมครับ มันแปลว่าคุณอะมีรับก็ต้องมีให้ มีให้ก็ต้องมีรับด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าชาวกรกฎต้องการอินในวัน Valentine มาก อยากอยากได้ของขวัญคุณต้องให้คนพิเศษก่อน แล้วคุณถึงจะได้รับในสิ่งที่ดีตอบกลับมาเช่นกันนะครับ มีโอกาสมากเหมือนกันนะ ที่คุณจะได้รับในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่อย่าไปคาดหวังจนเกินไปนะชาวกรกฎ เพราะว่าบางทีเราเราอาจจะอินกับวัน Valentine มากจนเกินไป อยากจะบอกแบบนี้นะครับ จริงๆก็บอกแทบทุกราศีเลยว่าบางคนอาจจะไม่ได้อินกับวัน Valentine เหมือนกับเราก็ได้ ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะไม่อินของวัน Valentine แต่คู่เราอาจจะอินมากเลยในเรื่องของวัน Valentine ก็ได้ ดังนั้นแล้วอาจจะมีการที่ไม่ถูกเติมเต็มในสำหรับบางคนนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยไพ่มันขึ้นมาว่าคุณจะได้รับของขวัญนะครับ ได้รับบางสิ่งบางอย่างนะเหมือนกัน และได้รับ ของที่มันเยอะแยะมากมาย แต่บางทีคุณก็คาดหวังไว้สูงเหมือนกันนะ เออ คุณอาจจะได้รับ แต่คุณก็อาจจะคาดหวังบางสิ่งบางอย่างไว้สูงมากเลยเหมือนกัน เช่น คุณอาจจะแพลนไว้เลยว่าคนนี้ คนนี้ คนนี้จะให้อะไรคุณในวัน Valentine แบบเนี้ย มันอาจจะทำให้การยึดติดบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะเกิดความคาดหวังแล้วทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ พอบางทีแล้ว เขาไม่อินกับเรา บางทีคนที่เราอยากได้ของขวัญจากเขาเนี่ย เขาไม่อินกับเราเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวเราค่อนข้างที่จะเสีย mindset ของเรา แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี negative กับในเรื่องของคนคนนั้นเกิดขึ้นได้จากไพ่ราชินีถือดาบ มันเป็นความรู้สึกตะกิดตะขวางใจว่าอ้าวเขาไม่อินกับวัน Valentine แปลว่าเขาไม่รักเราหรอแปลว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าเขาให้คนอื่นเขาไม่ได้ให้เราหรออะไรแบบเนี้ยมันจะมีความคิดมโนฟุ้งซ่านไปกับในเรื่องของจินตนาการ นะครับมากเกินไปจริงๆแล้วชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายอยู่แล้วแล้วยิ่งมามีเจ็ดถ้วยปรากฏขึ้นมาเป็น center แบบเนี้ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างอินจัดมากๆเลยแล้วคุณจะติดลบ mindset แล้วบางทีคุณอาจจะมีปัญหาและตั้งป้อมกับคู่ครองคนรักหรือคนที่เราต้องการจนเกินไปอันเนี้ยคือคุณต้องถอยห่าง ถอยห่างจากในลักษณะของความคาดหวังลงไปบ้างนิดหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เราอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ มีความคาดหวังว่าถ้าเกิดเขาไม่ให้เราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเหมือนแบบติดลบเราค่อนข้างแบบวิตกกังวลแล้วไม่สามารถ move on กับความคิดอยู่นะครับเพราะว่าเราแบบลึกซึ้งมากเลยแล้วเราก็จะตั้งป้อมมีปัญหากับเขาตรงนี้เลยดังนั้นแล้วชาวกรกฎอย่าไปติดกับกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบไม่ได้อินกับเราจนเกินไปเพราะมันเป็นศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับคือผมไม่ได้เหยียดนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ต้องพูดนิดนึงว่าบางคนอาจจะไม่ได้อินในวัน Valentine เหมือนกับเราเราอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์แต่เราก็อินได้สำหรับบางคนนะครับเพราะมันเป็นการแสดงออกของความรักความสัมพันธ์มันเป็นการแบบเป็นวันพิเศษอะเออประมาณนั้นเราก็อยากจะได้บางสิ่งบางอย่างที่เหมือนแบบได้รับความรับรู้ว่าเขาก็มีความต้องการเราหรือยังดูแลเอาใจใส่กับตัวเราหรือมันเป็นการแสดงความรักระหว่าง คู่ครองคนรักไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามถูกไหมครับเราอาจจะรู้สึกอินนะแต่บางทีแล้วเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะอินกับเราจนเกินไปแต่อย่างที่บอกว่าการที่เราไม่คาดหวังแปลว่าถ้าเราอยากให้เขาอะอินกับเราบางทีเราอาจจะเป็นผู้ให้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่ให้เขาเปิดประตูรับเราเพื่อที่เขาจะได้อินกับเรามากขึ้นก็ได้เราต้องเป็นฝ่ายที่ให้กับเขาก่อนก็ได้เพื่อให้เขาอินกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับเราอย่าคิดแต่ว่าเราเป็นฝ่ายรับเท่านั้นนะครับความรักความสัมพันธ์มีทั้งให้และรับไม่ได้มีฝ่ายที่ต้องรับอย่างเดียวนะครับดังนั้นเราควรให้คนอื่นก่อนก็ดีเหมือนกันเนาะเพื่อเป็น passion บางสิ่งบางอย่างให้กับเขาอะได้เข้าใจกับในเรื่องของการเปิดรับในวัน Valentine อะไรประมาณนี้ก็ได้อิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้เนี่ยแปลว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้ความรักความสุขความหวังการเติมเต็มมีการพัฒนาความรักที่ดีนะครับหรือมีการเจริญเติบโตกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆความต้องการนะครับแล้วก็ passion ของคุณเนี่ยสูงมากนะครับสูงมากๆมีหนึ่งไม้และแปดไม้มาปรากฏหนึ่งไม้เนี่ยมันเป็น passion ที่หมายถึงแบบ เขาเรียกว่าเหมือนหนึ่งไม้ขีดที่จุดลงแล้วเผา เผาไฟอ่าเผาฟางอ่ะนะครับมันลามทุ่งอ่ะไม้ขีดหนึ่งด้ามสามารถลามทุ่งได้มันหมายถึงว่าความรู้สึกของเรามันพุ่งพล่านมากเลยรู้สึกว่าแบบเราต้องการความรักความสัมพันธ์ในการแสดงออกค่อนข้างชัดเจนกับวัน Valentine เราอินจัดมากอะไรประมาณเนี้ยเออแต่มันก็มีคนทั้งสมหวังและไม่สมหวังนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคือเราก็อย่าไปคาดหวังจนเกินไปถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังหรือถ้าเราคาดหวังเนี่ย ถ้าเราอยากให้เขาอะเติมเต็มความรู้สึกเหมือนที่เราอยากได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องให้เขาก่อนก็ได้นะครับบางทีมันอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่าก็ได้เช่นกันแต่ก็อย่าคาดหวังอีกเช่นกันนะครับประมาณนี้เนาะอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่า คนที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณได้มากที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นราศีธาตุดินนะพฤษภกันมังกรแล้วก็ราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมนะครับกุมตุลเมถุนนะครับแล้วก็พฤษภกันมังกรเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลกับการที่ตัวคุณกับคนนี้นะครับที่อินกับเรามากอาจจะเป็นราศีธาตุลมแล้วก็ราศีธาตุดินได้มากนะครับส่วนราศีธาตุไฟกับราศีธาตุน้ำก็อาจจะมีบ้างแต่อาจจะน้อยกว่าราศีธาตุดินแล้วก็ราศีธาตุลมก็ได้เช่นกันนะครับยังไงซะวันแห่งความรักเนี่ยมันเป็นวันที่ให้แล้วก็รับใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องมีรับมีแบ่งได้ด้วยแบบนี้นะครับทำใจนิดนึงเนาะและถ้าเกิดใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่อยากได้การกลับมาของคู่ครองคนรักที่ห่างหายกันไปในอดีตในวัน Valentine อยากให้เขากลับมาเนี่ย ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสเหมือนกันนะครับยังมีวงล้อแห่งโชคลาภมาแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยยังมีโอกาสของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากไพ่ Temperance แล้วก็มีวงล้อแห่งโชคลาภคือหมายถึงการได้รับโอกาสสิ่งดีๆที่เขาจะหมุนเวียนเข้ากับ มาหาตัวคุณนะครับแล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันหรือมามีความรักความสุขความหวังการเริ่มต้นใหม่ในวัน Valentine ก็ได้หรือไม่วัน Valentine ก็ได้แต่ในช่วงของครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับยังมีโอกาสในทิศทางที่ดีมากๆเลยแล้วก็มีความสุขความสมหวังการเติมเต็มความรักความบริบูรณ์ทั้งหลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้นะครับมีโอกาสในทิศทางที่ดีการเข้าใจกันการปรับความรักความสัมพันธ์ได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆนะครับที่ดีต่อชาว กรกฎลัคนากรกฎนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยแต่ควบคุม passion ของตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับใครที่ไม่ได้รับโอกาสไม่ได้รับของขวัญหรือไม่ได้ คู่เราไม่ได้อินกับวัน Valentine เนี่ยอย่าเพิ่งไปตั้งป้อมจะมีปัญหากับเขานะครับเพราะว่ามันจะเสียความรู้สึกสิ่งดีๆในวัน Valentine เป็นวันที่จะให้ความรักระหว่างกันและกันกลับเป็นวันที่ มีปัญหาก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่ สูญเสีย mindset ไปแล้วนะครับแล้วก็มีปัญหาไปแล้วเนี่ยบางทีอาจจะอยากเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปพอรู้สึกว่าเขาไม่อินเขาไม่ใช่เขามีคนอื่นเขาต่างๆนานามันอาจจะมีความคิด mindset ที่ติดลบแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับใจเย็นๆก่อนนะชาวกรกฎนะครับวันอื่นๆก็เป็นวันที่ดีของคุณได้เหมือนกันนะไม่ต้องคิดมากนะครับแต่โดยภาพรวมยังถือว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะให้สิ่งที่ดีในวัน Valentine กับตัวคุณได้อยู่พอสมควรนะครับถ้าเราไม่คาดหวังจนเกินไปเนาะเราไม่กดดันด้วยนะ ทีนี้เรามาดูนะครับจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะมี High Priestess นะครับสำหรับคนโสดอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงไพ่เดทนะครับไพ่ใบสุดท้ายคือห้าเหรียญ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่กันบ้างนะครับ คนโสดนี่อาจจะดูแย่นิดนึงนะครับเพราะว่ามีบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกตอบโจทย์นะ คนที่มีคู่นะครับหนึ่งเหรียญ สองเหรียญ ราชินีถือถ้วยโอเคครับ คนที่โสดเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนสักนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราอาจจะมี mindset นะครับกับความรักความสัมพันธ์ที่ต้องวิ่งไล่จับกันหรือยังคงต้องทวงคอมมิตกันในเรื่องของวัน Valentine ใดๆต่างๆอะไรประมาณนี้อาจจะต้องหยุดความสัมพันธ์ตรงนี้ไปก่อนถึงแม้คุณอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสุขความหวังกับเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือในสิ่งที่เราต้องการห้าเหรียญคือมันเป็นสิ่งอะไรที่มันแบบขาดอะ ที่เราไม่ได้ถูกเติมเต็มนะครับประมาณนั้นน่ะเราอาจจะต้องระมัดระวังใครที่กำลังคุยอยู่เนี่ยอาจจะต้องดูกันไปก่อนอีกสักพักหนึ่งบางทีเขาอาจจะยังแบบคุยคุยหยุดหยุดหรือแบบดูเหมือนมีคุยหลายคนอะไรประมาณนี้นะครับมีไพ่เดทด้วยนะแปลว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบว่าคนนี้คงไม่ใช่มั้งเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเขาอาจจะดูมีตัวเลือกนะครับก็ได้สำหรับคนโสดเนี่ยเพราะว่า High Priestess แปลว่าคุณก็ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครถูกไหมครับแล้วก็ค่อนข้างที่เขาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงหรือเราอาจจะคุยกับเขาแต่ยังไม่ได้คอมมิตแต่รู้สึกว่าเหมือนเขามีคนอื่นหรือเขาอาจจะมี คนรักคู่ครองที่เขากลับมาก็ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกด้อยค่านะครับความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ไปมันทำให้รู้สึกว่าเราอะ เอ่อเหมือนแบบคุณสมบัติไม่เต็มนะครับหรือสู้เขาไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ได้จากห้าเหรียญเนาะประมาณนี้คุณก็อาจจะรู้สึกว่างั้นพอแค่นี้ดีกว่ามีไพ่เดทเกิดขึ้นด้วยคือจบความสัมพันธ์หรือเอ่อคุยกันตรงนี้ไว้แค่นี้ดีกว่าก็ได้บางคนอาจจะตัดสินใจว่าอยากจะจบเลิก เลิกคุยกันไปก่อนที่จะเป็นแฟนกันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่บางทีแล้วมันก็อาจจะยังไม่ได้จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับบางคนเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับสำหรับคนมีคู่กันบ้างคนมีคู่เนี่ยมีโอกาสได้รับของขวัญได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆมีไพ่หนึ่งเหรียญมาปรากฏนะครับแล้วอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะให้คอมมิตกันในวัน Valentine หรือว่าได้รับของขวัญได้รับของแทนใจได้รับสิ่งต่างๆเนี่ยเพราะสองใบเนี้ยแปลว่าการได้รับนะครับหกเหรียญและหนึ่งเหรียญแปลว่าการได้รับนะครับแปลว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆในวัน Valentine แต่ว่าคุณต้อง balance ให้ดีคุณมีได้ก็ต้องมีให้มีให้ก็ต้องมีรับนะครับอย่าลืมนะกฎแรงดึงดูดข้อนี้ของ ชาวกรกฎนะครับถ้าคุณได้รับแล้วจงให้ ความรู้สึกสิ่งดีๆกับเขาหรือให้สิ่งต่างๆที่เราได้รับนั้นกลับคืนไปให้เขาด้วยเพื่อให้เขาอินที่สุดกับวัน Valentine แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆจากราชินีถือถ้วยนะครับความสุขความหวังการรอคอยการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับสิ่งเหล่านี้เพียงแต่อย่างที่บอกว่ามีให้ต้องมีรับมีรับต้องมีให้ด้วยนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับสิ่งที่ดีในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับวัน Valentine นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ